สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินแล้วครับกำลังจะ บินไป เมืองไทยนะครับ เดี๋ยว เจอกันเมืองไทยครับผม
Please talk to a CBP officer today about completing your global entry enrollment.
ไป ถึงกรุงเทพแล้วครับ โอเคถึงแล้วครับ นี่ไม่ได้กลับมา2 ปีพอดีครับ โอ้โหคนอย่างเยอะเลยครับ โอเค ถึงแล้วครับ สวัสดีครับ
นี่จากสนามบินก็ มาแถวปทุมธานีเลยนะครับ ผมฝากรถกับรุ่นพี่เอาไว้ให้เขาช่วยทำสีห้องเครื่องแล้วก็ประกอบภายในครับผม ตอนนี้อยู่ที่โรงรถบางกอกนะครับ และนี่ก็เป็นใบหน้าของผมตอนที่เห็นรถคันนี้เป็นครั้งแรกครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นแต่รูปนะฮะ
โอเค นี่รับรถมาแล้วครับ นี่แวะเติมน้ำมันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันอาทิตย์นะครับ ผมเพิ่งมาถึงเมืองไทยเนี่ยวันเสาร์เมื่อวานนี้นะครับ มาถึงเนี่ยก็ไป รับรถคันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยซื้อไว้ 3 ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นตัวจริง แล้วก็ได้ลองขับครับ คันนี้นี่ ผมส่งของมาเติมของเนี่ยตลอดนะครับ อันนี้ ส่ง สปอตไลท์หน้า takumi มานะครับ ล้อนี่ก็หาซื้อในประเทศฮะ อันนี้กันศาสตร์ก็ส่งมาครับ บังโคลนหน้าหลัง ถอดมาจากรถที่ อเมริกานะครับ ส่งมา นี่กำลังจะติด ที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับ เมื่อวานจะใส่แล้วปรากฏหาน็อตไม่เจอนี่น็อตเจอแล้วครับ อันนี้เบิก น็อตใหม่มาครับ นี่เอากรอบป้ายทะเบียนมาจากอเมริกานะครับ จะมาใส่นี่นะครับ JDM Legend นะครับ ปรากฏ คนละไซส์กันครับ ใส่ไม่ได้ครับ น็อตอันนี้จริงๆมันต้องเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนฮะเราเอาน็อตกลับมาด้วยนะครับ อันนี้พรมชิ้นนี้เอามาจากอเมริกานะครับ ถอดรถมาจากคันหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนกันฮะ โอเค ตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะเปลี่ยนวิทยุนะครับ อันนี้เป็นวิทยุเดิม AM นะครับ แล้วข้างล่างเป็นกล่อง นี่กำลังจะเปลี่ยนแปลงโฉม รถเนี่ยเป็นตัวชิเงโนะเวอร์ชันนะครับ เป็นตัวเดียวกันกับ ชิเงโนะ เวอร์ชันใน Gran Turismo GT7 นะครับ ก็กำลังจะใส่วิทยุตัวนี้เข้าไปนะครับ เพราะในนั้นเนี่ยเป็น วิทยุรุ่นนี้เลยครับ ก็เดี๋ยวจะ แปลงเป็นตัว นั้นนะครับ ให้เหมือนในเกมเลยครับ คุณชิเกโนะเนี่ยก็คือผู้แต่ง initial D นะครับ และรถของเขา รถส่วนตัวของเขาเนี่ย ก็คือเป็นแรงบันดาลใจให้เขียนรถเต้าหู้ในการ์ตูน initial D เองครับ ตอนนี้กำลังถอดคันเกียร์ออกมาอยู่นะครับ แล้วก็จะถอดถุงเกียร์นี้ครับ ข้างในเนี่ยมันจะต้องมีบูทยาง อันหนึ่งก็คืออันนี้นะครับ ใส่รองข้างล่างเข้าไปอีกทีหนึ่งก็กันความร้อนกันเสียงนะฮะ ผมรู้ว่าตอนของเราเนี่ยไม่มีมา นี่ก็เลยไปหามา อันนี้ก็หายากเหมือนกันเพราะว่า1คันจะมี1ชิ้นนะครับ แล้วก็ไม่มีเบิกใหม่แล้ว ก็ต้องไปหามือสองมา ส่วนใหญ่ตัวนี้เนี่ยมันติดกับคันเกียร์ครับ แต่ว่ายังไงก็ไม่รู้แหละของเราไม่มีมาก็เลยไปหามา ก็เพื่อน ที่เมืองฮิวสตันนะฮะคุณไม้แบ่งมาให้ขอบคุณมากครับ แบ่งมาให้ใช้ก็เนี่ยหิ้วกลับมาด้วยแล้วมาใส่ครับ นี่นะครับ แกะมาแล้วนะฮะอันนี้มีบูทยางอันนี้ใส่อันใหม่เข้าไปแล้วครับ แต่ว่าเนี่ยเห็นแล้วมันยัง มองเข้าไปก็เห็นเกียร์เลยนะครับ ต้องมีอันนี้อีกอันหนึ่งฮะ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ถุงเกียร์นี้กลับเข้าไป เดี๋ยวใส่น็อตใหม่เข้าไปด้วยนะครับ อันนี้น็อตผมก็เอามาด้วยนะครับ หิ้วมา เบิกมาจากร้าน Flows นะครับ เป็นร้านอยู่ที่ไอร์แลนด์ครับ ขาย พวกอุปกรณ์ restore ae86 ครับ คือผมอยากได้ feel เดิมๆนะครับ ขับเงียบๆก็เลย พยายามใส่พวก อุปกรณ์ภายในเนี่ยให้ครบ เสียงมันจะได้เงียบเดิมเหมือน โรงงานนะครับ โอเคใส่แล้วฮะ น็อต 4ตัวใหม่ เดี๋ยวเปลี่ยนวิทยุไปด้วยเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวจะเอาไปเจอเพื่อนๆเช้านี้นะครับ ที่ร้านกาแฟนะครับ โอเคนี่แวะมาที่ ตรงเมเจอร์รัชโยธินนะครับเขามา รวมตัวกันร้านกาแฟนะครับ นี่เอา86มาฮะ มีรถเต็มเลยนะครับ